สวัสดีครับคุณพ่อครับ บางคนไปให้หมอดู ดู ว่าตนเองกำลังมีเคราะห์ จึงไปสะเดาะเคราะห์ ด้วยการ ลอดใต้ท้องช้าง คุณพ่อมีความคิดเห็นอย่างไรครับ
คือข่าว เห็นในทีวีนะข่าวทีวีช่อง 22 วันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2565 เวลา ประมาณ 7 นาฬิกา คือโมงเช้าอ่ะ มีภาพ มีผู้หญิงคนหนึ่งหญิงสาวคนหนึ่ง หมอดูทัก ว่าเคราะห์ ว่าเนี่ย ชะตาไม่ค่อยดีให้ไปสะเดาะเคราะห์ด้วยการ ลอดใต้ท้องช้าง เขาก็ทำตามคำหมอดูนะ ไปลอดใต้ท้องช้างซึ่งเขาผูกไว้ที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่ง แล้วบังเอิญควานไม่อยู่ อาจจะไปรับประทานอาหารหรือไปปัสสาวะอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ไปลอดใต้ท้องช้างปรากฏว่า เห็นในทีวีนะ ถูกช้างกระทืบตาย เป็นไงสะเดาะเคราะห์ เพราะความเห็นผิด ปฏิบัติผิด มิจฉาทิฏฐิ ทำให้เกิดมิจฉาปฏิปทา ไปเชื่ออะไรกันหมอดูแล้วไปเชื่ออะไรว่าลอดใต้ท้องช้างแล้วจะสะเดาะเคราะห์จะทำให้เคราะห์ไม่ดีกลายเป็นเคราะห์ดีได้ แล้วพระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างไรอ่ะ ท่านตรัสว่า ให้แผ่เมตตา ให้มีจิตเมตตาเนี่ยอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมอยู่ตลอดเวลาช่ำเย็นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นคนเห็นสัตว์ในคลองจักษุ เราก็มีจิต คิดเมตตาปรารถนาดีให้เขามีความสุข แล้วเราก็พิจารณาทันที เมตตาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป แล้วอานิสงส์เมตตาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสไว้ ในเมตตาสูตร อังคุตตรนิกายเอกาทัสกานิบาต อานิสงส์คือผล ของการที่มีเมตตาเป็นประจำเนี่ย11 ประการ เช่นอะไรอ่ะเทวดาย่อมรักษา เทวดาย่อมรักษาแล้วจะไปเคราะห์ไม่ดียังไง ใช่ไหมไม่ต้องไปลอดใต้ท้องช้างอะไร แล้วสำทับด้วยการพิจารณาทันทีว่าเมตตา ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปนี่คือสติปัฏฐาน แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัส อานิสงส์หรือประโยชน์ของสติปัฏฐาน5ข้อ ในมหาสติปัฏฐานสูตรไปกดมือถือดูได้ อย่างเช่น ข้อ3เพื่ออัสดงดับไปแห่งทุกข์และโทมนัส ขณะนั้นกำลังทุกข์ใจใช่ไหมว่าเราเนี่ยเคราะห์ไม่ดีก็พิจารณาทันที ทุกข์ใจไม่สบายใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปนี่ไง ดับไปแล้วแล้วจะไปอะไรอ่ะ จะต้องไปลอดใต้ท้องชงท้องช้างอะไรเนี่ย งมงาย แล้วคนที่บอกอย่างนี้ตกนรก ไปโกหกหลอกลวงผู้อื่น ไม่ใช่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นขอให้พวกเราชาวพุทธ จงเลิก การกระทำ อันไม่ได้เรื่องเหล่านี้เสียทั้งหมด